โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะฮะ <laughs> วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผม map อ่า Skateboard Obby นะครับทุกคนซึ่ง map Skateboard Obby เนี่ยเราเคยเล่นมาแล้วเมื่อประมาณอ่าสามสิบห้าปีที่แล้วนะ <laughs> ไม่นานขนาดนั้นนะครับผมเมื่อสองเดือนที่แล้วนะครับผมใช่เมื่อสองเดือนที่แล้วเราเพิ่งเล่น map นี้ไปนะครับเราเล่นไปที่ World หนึ่งเนาะนะครับแล้วเราก็ complete World หนึ่งไปแล้วนะฮะซึ่งวันนี้เราจะมาต่อที่ World สองกันนั่นเองนะครับผมใช่ซึ่งเราอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่ map นี้อัดมาตั้งสองเดือนแล้วทำไมพี่เพิ่งแบบจะมาต่อ อี พี สองตอนนี้นะฮะใช่ไหมคือแบบว่า map นี้ผ่านไปสองเดือนแล้วเพิ่งจะกลับมาอัดใหม่อีกรอบหนึ่งเป็น อี พี สองแบบว่าโลกโลกโลกสองนะฮะผมทำไมอย่างนั้นเหรอก็เพราะว่าตอนนี้ผมหา map น่าสนใจเล่นไม่ได้เลยทุกคนไม่รู้จะเล่นอะไรดีก็เลยหันมาเจอคลิปเก่าตัวเองนะครับนั่นก็คือคลิป map เนี้ยแล้วพอไปดูคลิปเดิมตัวเองแล้วคิดว่าคลิปนั้นมันก็สนุกดีนะครับผมก็เลยคิดว่าจะขอกลับมาเล่น map เดิมอีกสักรอบนะฮะเพราะว่าอ่ามันสนุกนะครับผมใช่ซึ่งถึงแม้จะเป็น map เดิมแต่ทุกอย่างมันก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่โลกสองนะครับผมและผมก็ได้สเก็ตบอร์ดใหม่มาด้วยไม่รู้เหมือนกันได้มาตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะซึ่งผมจำได้ว่า อี พี ที่แล้วเนี่ยไอ World หนึ่งเราใช้สเก็ตบอร์ดอันนี้นะครับแล้วพอมาโลกสองเนี่ยอยู่ๆผมก็มีสเก็ตบอร์ดอันนี้เฉยเลยซึ่งสเก็ตบอร์ดอันเนี้ยมันเหมือนกับกันเหมือนกับอันแรกทุกอย่างเลยไปทุกคนเหมือนกันเป๊ะๆเลยสิ่งที่ไม่เหมือนมีแค่อย่างเดียวนั่นก็คือความสามารถพิเศษในการบินได้ทุกคนนี่มันบินได้ <laughs> เนี่ยนะมันมีหลอดบินได้ด้วยทุกคนโคตรเจ๋งนะฮะถึงแม้ว่า speed มันจะไม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมก็แล้วกันนะฮะเอ้ยก็ตามนะฮะไม่ใช่ก็แล้วกันพูดผิดโอ้โหใช้คำพูดผิดชีวิตเปลี่ยนนะฮะถึงแม้ว่า skill มันถึงแม้ว่าอย่างอื่นมันจะไม่ไม่ต่างจากเดิมแต่มันบินได้ทุกคนโคตรเจ๋งนะฮะมันคือสเก็ตบอร์ดผู้เริ่มต้นที่บินได้นะครับใช่โอเคอุ้ยไวจังเลยทุกคนแป๊บเดียวผม สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะงั้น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 ไหนขอดูซิว่าโลกสองนั้นจะโหดแค่ไหนนะครับอุ้ยระวังเลเซอร์นะฮะเอ่อกำแพงเลเซอร์ถ้าโดนนี่น่าจะตายเลยวันนี้เราเนี่ยก้อนน้ำแข็งหมุนได้นะฮะแม่น่ากลัวจริงๆอันนี้เราต้องขึ้นข้างบนใช่ไหมถึงจะผ่านนะใช่ถ้าลงข้างล่างคือมันจะไม่มีทางไปไว้ทุกคนอืมผมว่าไอ้ไอ้บินได้เนี่ยที่ได้มาฟรีจากไหนก็ไม่รู้นะฮะมันมีประโยชน์มากเลยทุกคนนะฮะมันทำให้แบบการควบคุมของผมแบบเอ่อไหลลื่นนะฮะใช่เราสามารถที่จะแบบบินหลบเลเซอร์ได้เลยอย่างเงี้ยบินหลบไปเลย <laughs> เจ๋งโคตรนะฮะผมผมเลยชอบชอบนะฮะแต่ว่า speed มันไม่ได้ต่างจากสเก็ตบอร์ดอันเดิมเลยนะรูปร่างก็ไม่ต่างนะครับผมสิ่งเดียวที่ต่างคือมันบินได้นะฮะ เออเจ๋งดีว่ะผมชอบมากเลยนะครับผม ใช่ เออมันแบบ เหมือนจะโกงก็ไม่โกงนะฮะเพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะมี skill บินได้แต่ว่าเรื่องของความเร็วนี่แบบเท่ากับสเก็ตบอร์ดเริ่มต้นเลยทุกคนอืม ใช่ เอาละไปลุยกันเลย หืออุ้ยอุ้ยอุ้ย มีไอ้นี่ด้วยนะฮะเมื่อกี้มีแหนมตุ้มจิ๋วไม่ใช่แหนมตุ้มจิ๋วสิพูดผิดมันคืออ่าก้อนน้ำแข็งเอ้าอันนี้ก็มีเลเซอร์ เลเซอร์เต็มไปหมดเลย แม่ แย่จริงๆนะฮะอืม ระวังให้ดีๆทุกคนถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนง่ายแต่มันอาจจะไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับเพราะว่ามันเป็นโลกสองนะมันต้องยากกว่าโลกหนึ่งอยู่แล้วสิแต่ว่า เท่าที่ผมดูมันดูไม่ค่อยยากเท่าไหร่เลยเนาะ <laughs> ตอนผมเล่นโลกหนึ่งโลกหนึ่งมันยากกว่านี้ไหมทุกคนหรือว่าตอนนี้มันยังเป็นแบบช่วงต้นมันก็เลยมันก็เลยยังไม่ยากหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะฮะอุ้ยเราต้องไปด้านข้างอึ๊บ นี่ โชว์การแบบ เล่นอย่างเซียนนะฮะยังไม่ตายเลยทุกคน ตั้งแต่แบบเปิดคลิปมายังไม่ตายเลยอุ้ยสวัสดีครับคุณผู้หญิงขออนุญาตแซงนะครับนะฮะ เฮ้ออุ้ยอุ้ยเกือบเกือบ <laughs> เมื่อกี้เกือบตุยไอ้คุณผู้หญิงอย่าแซงผม ผมไม่ให้คุณแซงผมไม่ให้คุณแซงคุณไม่นะ อย่าแซงผมจะแซงคุณ เงี้ยเงี้ยเงี้ยอุ้ย ไอ้นั่นนะฮะไอ้ไอ้แหนมตุ้มจิ๋วฮึบได้เห็นปะปีกมันโคตรดีเลยทุกคน คือแบบ เนี่ยถ้าเราไม่มีปีกเรากระโดดไม่ถึงนะไอ้เมื่อกี้นะครับ ปีกคือแบบ ของดีนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าได้มาจากไหนแล้วได้มาตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ของดีจริงนะครับผม มันแบบว่าดีโคตรๆเลยอุ้ยเกือบโดน เกือบโดนไอ้น้ำแข็งนั่นทำลายนะฮะ ได้อู้ดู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 ไม่รู้ว่ามันง่ายเพราะว่า เพราะว่าแมปมันง่ายหรือเพราะผมมีบินได้นะฮะเออก็ไม่แน่ใจนะแต่ผมยังไม่ตายเลยว่ะทุกคน คือแบบโคตร easy นะฮะ easy มากมายหรือว่าเราเก่ง obby parkour แบบนี้วะนะฮะ เออเราเก่งเลยเนาะเพราะอ่ะเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะถ้าเมื่อกี้เนี่ยผมไม่มีบินผมตกไปตายแล้วทุกคน <laughs> ผมว่าอยู่ที่บินนี่แหละ ไอ้บินบินนี่คือแบบ เพราะไอ้บินบินนี่แหละคือแบบทำให้เราแบบไม่ตายเลยนะฮะอืมใช่ สุดยอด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 ผมรักจังไม่รู้เหมือนกันว่าได้มาจากไหนได้มาจากเมื่อไหร่ได้มายังไงนะฮะแต่ก็ได้มาแล้วเพราะงั้นขอใช้เลยแล้วกันนะครับผมของฟรีนะฮะ ของฟรีใครๆก็ชอบแถมยังเป็นของดีอีกต่างหากเอ้ย ไปกันเลยถึงแม้ว่ามันจะแบบว้า ผมโดน ผมโดน โน ตายแล้วนะฮะ ตายไปหนึ่งรอบ อันนั้นใช่ไหมที่ทำให้เราตายนะฮะ มันแบบมันมาโดนเราพอดีเลยทุกคน โอ้โห ตายหนึ่งคิวเลยนะฮะ เสียไปหนึ่งคิวเลย แย่ชะมัด อุตส่าห์แบบนึกว่าจะไม่ตายแล้ว เพราะว่ามีไอเทมพิเศษอย่างการบินได้นะฮะ เออ แย่จริงๆ แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ อันเมื่อกี้คือแบบ มันดวงซวยเองแหละนะฮะ โอ้ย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 จะตกจะตกจะตกนะฮะ เอาเมื่อกี้คือแบบดวงซวยเองแหละ คือแบบเราสไลด์ไปตอน เราถลายไปตอนที่ไอ้แหนมตุ้มจิ๋วก้อนน้ำแข็งมันแบบหมุนมาพอดีนะครับ เออ เป็นเหตุ accident accident ไม่ใช่ accident พูดอะไรเนี่ย ลิ้นไม่ค่อยดีเลยนะเราอะ <laughs> เฮ้ยนะฮะ ขนาดพูดภาษาไทยยังแบบติดขัดเลยนะฮะ มันจะไปรอดเหรอภาษาอังกฤษทุกคน เออ ลิ้นไม่ดีโทษทีครับ เออ ว้า ฉันโดนแหนมตุ้มจิ๋วอีกแล้วนะฮะ โอ้ยเซ็งมีการขายของลักคูณสองเอามาทำไม โชคมันจะช่วยอะไรฉันได้ อ๋อ รู้แล้ว มันน่าจะช่วยทำให้ไอ้แหนมตุ้มจิ๋วมันมาไม่โดนหรือเปล่า <laughs> น่าจะไม่เกี่ยวนะครับ โชคน่าจะไว้สุ่มของผมคิดว่านะฮะ ซึ่งเราไม่น่าสุ่มของอยู่แล้ว เพราะเราไม่มีตังค์นะฮะ เราเป็นแบบสายฟรีนะฮะ ใช่ ผู้เล่นสายฟรีนะจ๊ะ เออ ที่เห็นแต่งตัวดีนี่คือแบบมีแค่เงินแต่งตัวทุกคน แบบเงินซื้อไอเทมไม่มีนะฮะ <laughs> เพราะเอาเงินไปแต่งตัวหมดแล้ว อ้า ตุยนะฮะ แม่เจอกับ เอ่อ เลเซอร์นะฮะกระชึบกระชึบกระชึบอุ้ยยาน่ากลัวจริงๆ เพราะว่าตรงขอบมันมีไอ้นี่ทุกคน มันมีเลเซอร์เว้ย เลเซอร์ที่นี่โดนทีเดียวตายนะครับ ปูดโว้ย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 เกือบหลุดการควบคุมนะฮะ แม่ ชึบ อึบบินข้ามไปเลย <laughs> ผมชอบของฟรีจังเลยนะฮะ เป็นของฟรีที่ดีมากเลย ไอ้บินบินเนี่ย เลยนะฮะ เฮ้ยจะอ้าว โน ชักจะไม่ชอบแล้วสินะฮะ ไม่ชอบของฟรีเหรอ ไม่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 ใช่ไม่ชอบที่บินบินฟรีๆนี้ แต่ว่าไม่ชอบตัวเองนี่แหละนะฮะ มัวแต่คุยไงนะครับ มัวแต่คุยโมโอ้อวดนะฮะ ทางเทิงไม่ยอมดูนะครับผมรถดีแค่ไหนก็ตาม ถ้าเกิดคนขับ อ่าไม่มีสมาธิคนขับอ่ากระจอกรถมันก็เป็นแค่รถนะฮะ <laughs> ไม่ว่าจะรถดีแค่ไหนนะฮะ ใช่เนอะเออ เออ ถ้างั้นเราก็เลิกใช้รถดีแล้วไปใช้คานอกันเถอะ คนละรสดีแล้วนะเล่นมุกอะไรเนี่ยนะครับผมมุกนี้ถ้าน้องๆคนไหนไม่ค่อยได้ทำอาหารก็อาจจะไม่เก็ตนะครับผมใช่แต่ถ้าแบบน้องๆคนไหนทำอาหารบ่อยหรือว่าแบบ ได้ยินคำนี้จากคุณพ่อคุณแม่บ่อยๆแบบ รสดีกับเอ่อคนออะไรพวกเนี้ยนะฮะก็น่าจะเก็ตอยู่นะฮะ เออใช่อุ้ยเราคุยเพลินๆไปเพลินมาเราได้ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วว่ะทุกคนโคตรไวนะฮะแปดสิบสี่แล้วเนี่ย แม่ เก่งจริงๆนะฮะ คือวู้อันนี้ก็เก่งมากเลยทุกคนเมื่อกี้คือแบบไม่ตกนะฮะนึกว่าจะตกซะแล้วอืม แล้วก็ชมตัวเองไปเรื่อยนะครับชมไปชมมาเดี๋ยวก็ตายอีกนะฮะ เอ้ยแล้วพอตายแล้วเราก็ทำไงเราก็ว่าตัวเองต่อ <laughs> นะฮะ เดี๋ยวก็ชมเดี๋ยวก็ว่าอะไรของผมวะเนี่ยเอ้ย แม่ไม่เป็นไรนะครับผมรู้สึกทุกอย่างมันต้องมีปนๆกันไปนะครับผมนะฮะ ใช่ไหม เนอะเอ้ยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วเว้ย โคตรไวนะฮะนี่เพิ่งผ่านไปแค่เจ็ดนาทีเองเหรอนะฮะลูกน้องอาจจะบอกว่าเอ้ยพี่รู้ได้ไงว่าเพิ่งผ่านไปเจ็ดนาทีนี่ไงนี่ไงมันมีนาฬิกาบอกโอ๊ย มัวแต่ชี้นาฬิกานะครับผมตายไปหลายรอบแล้วเนี่ย เออแล้วตอนนี้แปดนาทีแล้วทุกคนนะฮะมัวแต่ตายไงเวลามาเลยเดินเป็นแปดนาทีนะฮะ เฮ้ยสวัสดีหนุ่ม สวัสดีหนุ่มอ้าวหนุ่มแกตกอ้าวดีเลยผมแซงเลยนะฮะอ้าว โอเค บังคับแบบตั้งใจตั้งใจเออ เออตั้งใจตั้งใจนะฮะ แม่เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ตั้งใจเราอาจจะโดนหนุ่มเมื่อกี้แซงได้นะทุกคนหนุ่มที่เราแบบเพิ่งหวัดดีไปเมื่อกี้นะฮะ โอเคถึงเส้นชัยแล้วเหรอโอ้ไวดีจังเลยนะฮะใช้เวลาไปทั้งหมดแปดนาทีสามสิบวินาที นะครับผมแปดนาทีสามสิบวินาทีเมื่อกี้ที่พูดเสียงติดติดขัดเพราะว่าผมเลอไปด้วยพูดไปด้วยเงี้ยแบบสะอึกสะอึกนะครับพูดผิดพูดผิด ทำไมผมชอบพูด แบบผมสะอึกแต่ผมพูดว่าผมเลอซะงั้นนะฮะใช่ใช่เออสงสัยแบบไม่ดีนะครับแบบ คิด คำไม่ออกเออเนาะสะอึกเมื่อกี้นะครับผมใช่เสียงมันก็เลยขาดขาดไปเนาะโอเคก็สำหรับอ่าสเก็ตบอร์ดใช่ไหม Skateboard Obby นะครับผม อี พี สองนะครับผม part ที่สอง episode สองเอ่อเอ่ออะไรก็ตามสองสองนะครับผมเป็นไงบ้างทุกคนสนุกอ่ะเปล่านะฮะทุกคนสนุกไหมผมไม่รู้แต่ผมสนุกมากเลยนะครับผมใช่เดี๋ยวขอไปดูหน่อยซิว่ามันมีกี่ world นะครับแค่ขอดูก่อนเฉยๆเผื่อโอกาสหน้าไม่มีอะไรอัดก็จะได้กลับมาเล่นต่อ <laughs> โอ้มีแปด world เลยเหรอนะฮะโอเคเราผ่านสองแล้วเนาะแต่ว่าสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เล่นเมื่อไหร่นะครับผมอ่าแต่ก็บ๊ายบายทุกคนเจอกันนะจ๊ะ โอกาสหน้าจุ๊บๆ